ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีได้ระดมกำลังตำรวจทุกสถานีนะครับแล้วก็อาสาสมัครป้องกันอาชญากรรมและอปพลเพื่อระดมระดมการกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในพื้นที่ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงก่อนและหลังเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้โดยมุ่งเน้นไปในด้านของอาชญากรรมในทุกรูปแบบและก็รวมไปถึงการติดตามผู้ต้องหาที่เป็นคดีค้างเก่าด้วยนะครับซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มุ่งเน้นในด้านของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญ ที่หน้ากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี พันตำรวจเอกสมิทธิมุกดาสนิทรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีรักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี เป็นประธานปล่อยแถวตำรวจสมาชิกป้องกันอาชญากรรมและอาสาสมัครอปพลเพื่อร่วมปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยการปล่อยแถวระดมการกวาดล้างครั้งนี้ประกอบไปด้วยกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองสระบุรีสถานีตำรวจภูธรแก่งคอยสถานีตำรวจภูธรหนองแคสถานีตำรวจภูธรเสาไห้สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติสถานีตำรวจภูธรหน้าพระลานรวมทั้งสมาชิกป้องกันอาชญากรรมและอาสาสมัครอปพลรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ นายโดยจะปฏิบัติการตั้งจุดตรวจจุดสกัดปิดล้อมตรวจค้นป้องกันเฝ้าระวังและการปราบปรามในคดีอาชญากรรมร้ายแรงคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์คดีที่เกี่ยวกับทำร้ายร่างกายหรือทางเพศอาวุธปืนและติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้างเก่า
ในวันนี้นะครับเราจะเน้น อาชญากรรมทุกประเภทและก็ยาเสพติดอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ แล้วก็ผู้กำกับการทุกระดับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติการและให้ตำรวจทั้งประเทศนะครับ ระดมกวาดล้างอาชญากรรมเน้น ประเภทของคดีที่ผมกล่าวไปแล้วจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในด้านอาชญากรรมได้พอสมควรนะครับ ส่วนในในช่วงนี้คือการก่อนกวาดล้างก่อนในช่วงที่เทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลก็ตามก็จะมีการปฏิบัติอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ เราจะเน้นไปในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
สำหรับแผนการระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครและสมาชิกป้องกันอาชญากรรมปล่อยแถวการกวาดล้างครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มุ่งเน้นในด้านของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและการปราบปรามอาชญากรรมการปราบปรามยาเสพติด โดยเฉพาะคนร้ายที่จะอาศัยช่วงเทศกาลรื่นเริงเช่นเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้และเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปทำหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนจึงทำให้กำลังตำรวจไม่พอและคนร้ายจะอาศัยสถานการณ์ในช่วงนี้ก่อเหตุหรือลำเลียงยาเสพติด
ตำรวจภูธรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ท่านพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับได้ มีนโยบาย ที่จะ ให้ตำรวจทุกนายทั้งประเทศดูแลประชาชน นะครับ
สำหรับปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีครั้งนี้จะดำเนินการพร้อมกันทุกท้องที่ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจะต่อเนื่องไปก่อนและหลังเทศกาลปีใหม่นอกจากนี้ยังจะได้จัดชุดบริการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย
ก็ระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินนะครับ การใส่เครื่องประดับต่างๆก็ขอให้ให้เบาๆลงหรือไม่ใส่เลยจะได้ดีกว่าในการสัญจรไปมาท่องเที่ยวนะครับแต่ไม่ต้องห่วงใยเรื่องเรื่องความปลอดภัย นะครับก็เราจะเห็นได้นะครับมีมีหลายคดีที่เกิดขึ้นนะครับในจังหวัดสระบุรีเราได้เองเนี่ยนะครับก็คือใส่ ใส่ทองสักห้าบาทมั้งแล้วนาฬิกา ทั้งทองทั้งข้อมือทั้งทั้งคอด้วยนะครับก็ถูกถูกชิงฆ่าชิงทรัพย์ แต่เราจับได้อันนี้รายนี้เราจับได้ก็ใช้เวลาพอสมควรก็นี่ครับเป็นสาเหตุที่ว่า เพราะงั้นท่านจะไปใส่เครื่องประดับที่มันล่อตาล่อใจนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนสัญจรไปมาขับรถขับลาก็ขอให้ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ขอปืนเยอะๆนะปืนยาเสพติด นะ ก่อนปีใหม่ขอปืนเยอะ
ครับท่านผู้ชมครับในเย็นวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้ไปร่วมกิจกรรมโครงการสวดมนต์เพื่อพ่อสืบต่อพระศาสนาร่วมรักษาชาติไทยนะครับเพื่อเชิดชูสามสถาบันหลักของชาตินั่นก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีร่วมกับจังหวัดสระบุรีและคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีจัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีสนามกีฬานะครับโดยพิธีสวดมนต์จะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปแต่ว่ากิจกรรมต่างๆภายในงานนั้นจะเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกานะครับใครที่จะไปร่วมลงนามถวายพระพรบนใบโพธิ์นะครับไปได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาและยังเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนนั้นได้กราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาประดิษฐานไว้ที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีด้วย ในส่วนของ นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปคณะครูอาจารย์นะครับที่มีความประสงค์จะร่วมชมภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับได้มีการเนรมิตห้องประชุมนั้นจัดเป็นห้องฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติตลอดทั้งวันนะครับพรุ่งนี้เริ่มตั้งเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป และใครที่จะไปร่วมพิธีก็สวมชุดสุภาพนะครับหรือหากมีเสื้อสีชมพูหรือชุดขาวก็สวมใส่ไปก็จะดีนะครับส่วนเทียนแล้วก็ ทางด้านคู่มือสวดมนต์นั้นทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนั้นก็ได้มีการจัดเตรียมไว้ให้ด้วยและก็ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันนะครับเวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปสวัสดีครับ ตอกย้ำในบทบาทหน้าที่ตอกย้ำในความรับผิดชอบและตอกย้ำในความเป็นประชาธิปไตยต้องไปเลือกตั้ง ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองสระบุรี วันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสระบุรี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกา ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนดีมีความรู้เพื่อพัฒนาเทศบาลเมืองสระบุรี ท้องถิ่นก้าวหน้าปวงประชาเป็นสุขแล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง
คนไทยทั่วแดนพร้อมใจไปเลือกตั้ง
วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ
สิบแปดปีก็มีสิทธิ์กันทุกคน ไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงของตน การเมืองไม่มืดมนกกตยุติธรรม